โอเคครับ สวัสดีครับ วัด ISUZU ตัวจริงครับ วันนี้ส่งมอบ Cab Highlander 1.9 LDA สีเทาแลมโบให้กับคุณพี่สาลินีและก็ครอบครัวครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับผมสอบถามกันก่อนนิดนึงครับว่าวันนี้ครับเดินทางมาจากที่ไหนครับผม
จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษเย้โอ้โหไกลมากกี่ชั่วโมงครับกี่ชั่วโมง
7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมงสุดยอดมากๆครับ FC ของเราครับเดินทางมาจากศรีสะเกษเลยนะ7 ชั่วโมงเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนวันนี้เดินทางมารับรถกับเราแล้วสอบถามนิดนึงครับอยู่ศรีสะเกษออกรถได้ง่ายออกรถได้จริงไหมครับ
จริงค่ะ
ไม่ต้องใช้คนค้ำ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องใช้คนค้ำ
มีไฟแนนซ์บริการเซ็นให้ถึงที่
ใช่
โอเคครับผมขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้ที่เดินทางมาการันตีให้เราถึงที่ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาสาขานิคมโรจนะหล่อไหมครับ
ค่ะ
หล่อไหมครับรถ
เหรอค่ะ
หล่อนะนี่ครับ Cab Highlander 1.9 LDA สีเทาแลมโบตัวใหม่ล่าสุดครับขอบคุณมากๆครับร่ำรวยเฮงๆนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับคิดสิ่งใดก็สมหวังตามความปรารถนาเลยนะครับ นี่ครับใครอยากได้แบบนี้นะครับโทรทักไลน์ inbox มาเลยอยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถกับเราได้ง่ายออกรถได้จริงไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย ลืมถามเลยคุณพี่ประกอบอาชีพอะไรครับถึงออกรถได้ง่ายขนาดนี้
ตอนนี้รับราชการค่ะ
รับราชการบัตรทะเบียนบ้าน statement สลิปเงินเดือนจบ ไม่วุ่นวาย
ไม่วุ่นวาย
โอเคครับผมอ่ะโทรทักไลน์ inbox มานะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวัด ISUZU ตัวจริงครับบ๊ายบายครับโอเคครับโอเค นี่